หาอันกับนุ่นอยู่นะ
โล
อันหน้าปลาปลานี่เอาลูกไปไหน
เขาขึ้นรถตู้ได้ปะจะจุ่มหัวนะพอรองเท้าผมก็เปิ้ลมาอย่างรถตู้
อันนี้น้ำปลาปลา
หลายๆชีวิต กำลังลุ้นระทึก
ชูชู
หลายคนบอกสู้ๆหลายคนบอกหน้าสิทธิ์
ที่ไอเนี่ยพี่ทัศน์ ที่สุราษฎร์นะมันเป็นเขาแบบเนี้ยแต่เป็นหิน
มีคลิปฮาอยู่นะ มีคลิปฮาอยู่นะ
ฮะ ที่พาอยู่อ่ะ ที่หานี่จ้ะที่
มีคลิปไปหากันอยู่มีคลิปมีกล้องไว้หาอยู่ก็ภาพ
ฮะ ไอ้ท่านมันเก็บละเก็บหมดละ
หาได้อยู่
บอกแล้วบอกแล้วเปิดจวนไปพอ้
ไอ อ้อนสมัยละทายก่อนตอน
ไอ้หยังหล่นขึ้นรถหล่นขึ้นรถ
แล้วตะกี้ตันได้ถ่ายอันวิวก่อนมันตกมาพอดี
มาพอดี
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ปีบได้ถ่าย
เมื่อกี้อะถ้าเอาโดนบินได้ล้านโดนเลยเนี่ย
เออพี่ตู่จะบินโดน กินข้าวได้สอง
พอเอาเตอะ
ดีนะได้ไปสองโบกนะกับอันนี้
ถนนหนทาง
เรานี่ถ้าไม่ได้
ใจวิว
ถ้าเราไม่ได้เต็นท์นี่แย่เลย
ไปไหนไปได้โบกปิ้งจีนกันกี่
คุยกันกันว่าเขาสองคน ที่ได้เต็นท์ไหน
ปิ้งที่มาอยู่ข้างหน้า
พี่ได้เต็นท์แรก
น้องมาไหมอ๋อเหรอหนูได้เต็นท์สอง
กี้นะกันผมมึงอะ ตามมาเมียน
เออ
ไอ้ยาดองก่อนเนี่ยมีอีนี่เอามาสักโบกร้อยอีกอะก็ต่อเดี๋ยวมาเลยซัดจ้า
ฝนตกอย่างกันเนาะ
ใส่พี่สองโบกก็จิ้นปิ้งให้น้อยเนี่ยจิ้นแล้วก็โดนหน้ามาเปี้ยมันเนี่ย
ได้ใจอ่ะ
หยอกเยอะล้ำ
เดี๋ยวกลับไปกินกาแฟท่านไหม
เต่าอังโลกแย่มดอ่ะเมเนาะ
บ่นเลยยอม
ททนี่สมบุกสมบันเนาะ
เนี่ยพากันเที่ยวไปเลยอ่ะ